สวัสดีจ้าแม่แม่คลิปนี้สาวบึงกาฬเอา มาให้เบิ่งเอาพี่บอยศิริชัยแอนอรดีบอสโนตบอสบิ๊กเพิ่นพากันไปเที่ยวฟินคลับเด้เมื่อคืนนี่พี่น้องอย่างม่วนอย่างมันเลยจ้าเห็นคลิปแบบนี้เห็นภาพแบบนี้ก็ดีใจบ่แม่แม่ ครึ่งปีที่รอคอย ครึ่งปีที่ปลดล็อก บอยศิริชัยเพิ่นก็โพสต์แอนอรดีเพิ่นก็โพสต์บอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์เนาะครึ่งปีแล้วที่เพิ่น ก็สิมีอิหยังคาอยู่ในใจเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ปลดบล็อกของเพิ่นเพิ่นละพากันไปเที่ยว ไปกินข้าวก่อนเด้ตอนแรกเพิ่นไปกินข้าวอยู่บ้านนั่น บอยศิริชัยแอนอรดีบอสบิ๊กกับบอสโนเพิ่นพากันไป กินแล้วแล้วเพิ่นพากันมาต่อฟินคลับพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันจ้าอย่างม่วนอย่างมันเลยเพิ่นพากันขึ้นเวทีไปเจอกันกับ เทศ บ่ดี แม่นบ่ฮึ เว้าถูกบ่ น้องม่อนน่ะแม่จ้าเพิ่นขึ้นเวทีไปม่วนไปจอยกันอย่างม่วนอย่างมันไปเบิ่งคลิปกันเดี๋ยวสิว่าหาว่าอู้จะแม่นเว้าหลายบางคนก็สิบ่อยากฟังเนาะเอาเอาเอาไปเบิ่งคลิปกันจ้า
แต่งตัวมาเป็นหุ่นปานอาราโกแต่งตัวมาเป็นหุ่นปานอาราโกสิมาหุ่นหน้าจอคือคักแท้น้องอายสั่งมอยากอายตอนมอนำพุทธาสั่งมอย ตอนมอนำพุทธากางใจนายสีขาวคือเป็นหาเทนอ โอ้ โหลาลา กางเกงนี่ว่าซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงนี่ว่าซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นมันสิแบบสบายดูเปิดหน้าต่างมาพร้อมพวกเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะพวกเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะบอกว่าคนรูปหล่อ หรือหัวสิบหรือหัวสิบโอ้ โหลาลา โอ้โอ้โอ้เลือหัวสิบหรือหัวสิบโอ้ เลือหัวสิบหรือหัวสิบหรือหัวสิบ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 โอ้ ลืมลืมลืม ลืมลืมลืมหัว ลืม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 หัวสิบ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 มาดามกวาง ตาก้อยบอก หุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาเป็นหุ่นปานดาราโโอสิโอตาโชคือคักแท้น้องอายสั่งมอยากอายตอนมองน้ำซุป สั่งมอยากอายตอนมองน้ำผู้สาวกลางเด่นสั่งมอยากอายตัวว่าเป็นหุ่นปานอะไรโอสิโอตาโชคือคักแท้น้องอายสั่งมอยากอายตอนมองน้ำผู้สาวสั่งมอย ตอนมองน้ำผู้สาวกลางเด่นสีขาวคือเป็นหางแท้น้อง โอ้ ละลา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจน้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจน้องอายคุณใส่แบบสบายลงไปในตั้งมาพอพวกเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะพวกเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณรูปหล่อ หรือหัวสิหรือหัวสิ โอ้ โอ้ละลา โอ้โอ้โอ้เรื่องหัวสิหรือหัวสิโอ้ เรื่องหัวสิหรือหัวสิเรื่องหัวสิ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  โอ้ หัวสิหัว สิ มันลำกวาง ตักอะไรบอก หุ่นปานอะไรโกแต่งตัวมาเป็นหุ่นปานอะไรโกสิโอ้ตาโชคือขัดแท้น้องไอสักมอยากอายตอนน้องน้ำ สักมอยากอายตอนน้องน้ำผู้สาวกาแดงสีขาวคือเป็นหางแท้น้อง โอ้ โอ้ละนา กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายลูกชิ้น น้องไปในตั้งมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณรูปหล่อ หรือหัวสิหรือหัวสิ โอ้ โอ้นั่นนะ หัวสั้นมันไม่เหมือนกันเลย
โอ้แข็งหมดเลย เอ้าเล่นไหม
โอ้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 เรื่องหัวสิเรื่องหัวสิโอ้ เรื่องหัวสิเรื่องหัวสิเรื่องหัวสิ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  โอ้ นั่นนะเรื่องเรื่องหัวสิเรื่องเรื่องหัวสิเรื่องเรื่องหัวสิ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  หัวสิ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาเกียรติไม่ได้ไม่ต้องเอาอะไร
เกลียดนี่ นี่บอย มึงเบิ่งก่อน เกลียดนี่
ว่า
เอี้ยกูนี่
ตั้งแต่
ไป
ตั้งตั้งแต่ข่อยเขามาอยู่ในร้านเจ้าบ่ได้มายืนอยู่น้ำข่อยเลย
ไข่มอม
โอ้ยกูไปดูแลลูกค้ามึงเดี๋ยวว่าหุยนี่
เขาทำร้านส้มตำ
อย่าปากไปกินมาเร็ว
เกือบตอกแตกอะไร
อย่าปากไปกินมาแล้วล่ะ
ทำไมมันตอกแตกตอกแตก
กอแก่เกิน
เกา
แอนไปนั่งกับบอย
ไปนั่งไปนั่ง
ไม่ใช่
พี่ไปส่งมันนะ
ประเด็นคือใครจะขับ
บิ๊กครับ
พี่บิ๊กค่ะพี่บิ๊กไม่พี่พี่บิ๊กขับได้
บิ๊กขับบิ๊กขับ
พี่ไปส่งมันนะ
บิ๊กขับได้อยู่
เชื่อหนูหนีไป
บิ๊กไม่เมาบิ๊กไม่เมา
พี่ไม่ได้ว่า
มาเลยนี่แบบ
เอาพี่บิ๊กจะกลับ
มา
บิ๊กไม่เมาบิ๊กไม่
มายังไง
เออพี่จะกลับ
เมา
มารถฉัน
มายังไง
อ๋อ
อยู่โน่น
อ๋อรถพี่โน้ตโอเค
โอเคเราอยู่นี่นะ
อีน้ำตาลที่เป็ดเด้อ
เราอยู่นี่นะ
นะคะน้ำตา
ไม่รอก็กลับเลยค่ะ
เฮ้ย
ดอกทอง
ใช่ไหมพี่บิ๊กขับได้นะ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่
บ๊ายบาย
ไม่รอก็กลับเลยค่ะอีดอกทอง
ก็ไปอยู่